รู้หรือไม่ เผาใบอ้อย เท่ากับทำลายโลก จากสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ยังปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่อง วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันว่า การเผาใบอ้อยที่หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แท้จริงแล้วส่งผลเสียต่อโลกของเรามากแค่ไหน การเผาใบอ้อยทำให้เกิดมลพิษอะไรบ้าง หนึ่ง ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมาก สอง ทำให้เกิดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นพิษ สาม ทำให้เกิดก๊าซพิษอื่นๆ เช่นคาร์บอนมอนอกไซด์ สี่ ทำให้เกิดเขม่าวควันดำหรือหิมะดำที่หลายพื้นที่ประสบปัญหา แล้วทำไมควันจากการเผาถึงทำให้โลกร้อน เพราะเมื่อเราเผาใบอ้อย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะลอยขึ้นไปในอากาศ และก๊าซนี้จะกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์ไว้ในชั้นบรรยากาศ ความร้อนที่ถูกกักไว้ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น และยิ่งเผามากขึ้น โลกก็ยิ่งร้อนขึ้นไปอีก ผลกระทบจากการเผาอ้อยที่เกิดขึ้นต่อสภาพอากาศทำให้อากาศร้อนผิดปกติ ฝนตกไม่ตรงฤดูกาล รวมไปถึงน้ำท่วมและภัยแล้งรุนแรงขึ้น ผลกระทบต่อการเกษตรทำให้อ้อยโตช้า ผลผลิตลดลง โรคและแมลงระบาดมากขึ้น ดินเสื่อมคุณภาพเร็วขึ้น ผลกระทบต่อสุขภาพ หายใจลำบากจากควันพิษ เสี่ยงเป็นโรคปอด ภูมิแพ้กำเริบ ระคายเคืองตา และผิวหนัง ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้น ผลผลิตทางการเกษตรลดลง รายได้ครอบครัวลดลง ทางออกที่ดีคือการตัดอ้อยสด ซึ่งมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดปัญหาโลกร้อน อากาศสะอาด ไม่มีฝุ่น ในแง่ของชาวไร่ ได้ขายใบอ้อย ได้เงินเพิ่ม อ้อยมีคุณภาพดี ได้ราคาดี ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเผา สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วย นอกจากนี้การตัดอ้อยสด ยังก่อประโยชน์ต่อดิน คือช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์ เก็บความชื้นได้ดี มีธาตุอาหารสะสม และลดการใช้ปุ๋ย การเลิกเผาใบอ้อย อาจดูเหมือนแก้ปัญหาได้เพียงเล็กน้อย แต่ถ้าทุกคนร่วมมือกัน ก็จะช่วยลดโลกร้อนได้เป็นอย่างมาก เริ่มต้นจากตัวเราเอง เพื่อลูกหลานจะได้มีอากาศดีๆหายใจ มีดินดีๆทำกิน และมีโลกที่น่าอยู่ในวันข้างหน้า เผาใบอ้อยวันนี้ เท่ากับทำลายลูกหลานในวันพรุ่งนี้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลโลกของเรา โดยการเลิกเผาใบอ้อย และหันมาตัดอ้อยแทนการเผากันดีกว่า โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่ง ขอนแก่น กรมประชาสัมพันธ์